สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือ Tarot Card คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทาโรต์ เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีธนู Sagittarius ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคม เป็นการทำนายประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ไพ่ที่ได้ 10 ถ้วย The Lovers 7 เหรียญ ราชาถือเหรียญ 9 ไม้เท้า 7 ดาบ Temperance 5 ไม้เท้า The Empress ราชินีถือไม้เท้า นิสัย ตัวตน เป็นคนที่อบอุ่น ชอบดูแลผู้อื่น สายเปย์ มีความลับเยอะ ชอบอยู่ติดบ้าน รักความสบาย ให้ระวังน้ำหนักจะขึ้น อาจจะท้วม อวบ อ้วน เจ้าเนื้อ การเรียน การศึกษา มีความขยันมาก แต่ก็ได้แค่ผ่าน หรือเสมอตัว ผลคะแนนไม่ค่อยเป็นที่พอใจ หรือการเรียนไม่ค่อยน่าพอใจสักเท่าไหร่ คนรอบข้างมักบังคับให้แข่งขันกัน หรือชิงดีชิงเด่นกันเอง เวลาเรียนส่งงาน อาจจะส่งไม่ค่อยทัน หรือเรียนตามเพื่อนไม่ค่อยทัน ก็มักจะเก็บปัญหาเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยแก้กันทีหลัง สาขา วิชา คณะ สายอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรือที่เหมาะที่ควร การศึกษา ครุศาสตร์ การเงิน การบริหาร วิศวกรรม นิเทศ การงาน อาชีพ ต้องทำเยอะ ต้องขยันมาก แล้วก็เหนื่อยมากๆ ไม่ค่อยจะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ถึงก้าวหน้าก็ช้า อยู่ในสภาวะถูกบีบคั้น ต้องขยัน ต้องทำมากกว่าคนอื่น หรือให้เกิดการแข่งขันกันเอง ประเภทงาน ประเภทอาชีพ ชนิดงาน ชนิดอาชีพ นักการขาย นักการตลาด นักวิจัยตลาด นักวิชาการ นักบริหารงานบุคคล นักบุคคล นักการบริหาร ประธานบอร์ดบริหาร ผู้บริหาร นักจัดการ ผู้จัดการ พนักงานธนาคาร ผู้จัดรายการทีวี หรือผู้จัดที่เกี่ยวกับวงการบันเทิง ทำรายการต่างๆ วิศวกร ที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมขนาดเล็ก หรือเกี่ยวกับโลหะที่ไม่ใช่ขนาดใหญ่ การเงิน โชคลาภ เงิน รายได้ รายรับ เงินเดือน ได้รับดีมาก เป็นกอบเป็นกำ มีใช้จ่ายเพียงพอ มีเก็บออม ไม่มีโชคจากการเสี่ยงทุกชนิด สุขภาพ อุบัติเหตุ ไม่มีโรคประจำตัว สุขภาพแข็งแรงดี แต่มีบ้างที่เหนื่อยจากการทำงานหนัก หรืออาจจะเหนื่อยใจจากการงาน ไม่มีอุบัติเหตุ แต่ไม่ควรประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด มีความสุขมาก ช่วงนี้มุ่งเน้นการงาน การแก้ไขปัญหา ทั้งการงานแล้วก็ปัญหาส่วนตัว คนไม่โสด รักกันมั่นคง มีความอบอุ่นใจให้ซึ่งกันและกัน มีความสุขกายสบายใจ